ทุ่นแบบไหนใจ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ไหนตัวไหนครับ
ขึ้นในนี้ครับ
มันดูดไอ้สายมันรั่วหรือเปล่า
สายมันรั่วไอ้ที่ไอ้นั่นมันแตกครับ
แล้วจะทำได้ไหม โอ้ ไหน
เห็น
ตรงไหนครับ
ทุ่นข้างในเนี้ย สายเนี่ยข้างในเนี้ย
อ๋อมันรั่ว
อืม
ได้เดี๋ยวไงผมทำให้ต้องเก็บไว้นี่ก่อนเนาะ โอเคครับผม สวัสดีครับเพื่อนครับก็เมื่อกี้ลุงก็พัดลมมาซ่อมนะครับปรากฏว่า ซีมันแตกนะครับ ซีบวมนะครับแล้วก็แตกเลยนะครับก็ ลุงบอกว่ามันช็อตมือว่างั้นเนาะ นี่ครับ นี่คือมันแตกไปแล้วครับซีแตกไปแล้ว พอแกไปจับนะครับมันก็เลยทำให้มีไฟนะครับ spark ออกมา ก็สำหรับเครื่องนี้เป็นฮาตารินะครับเป็นรุ่นเก่าแล้วแต่ขดลวดมันเป็นของแท้นะครับใช้ได้อยู่ แต่บอกว่าบูทมันหลุดนะครับคือมันแตกนั่นเอง ความโยกมันยิงแรงครับ ซีทำงานหนักครับอาจจะเป็นที่แกนมันติดนะครับเลยทำให้ซีนี้บวมแล้วก็แตกไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแก้ไขกันดูครับว่าเราจะแก้ไขกันยังไง ตอนนี้ผมจำได้ว่าผมซ่อมให้แกไปประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วนะครับ นี่ผมก็จะลองถอดตะแกรงให้เพื่อนได้ดูว่า ใบมันโยกหรือเปล่านะครับ ครับลองโยกดูครับ <coughs> มันโยกเยอะนะครับแบบนี้ ก็แบบนี้ใช้ไม่ได้ครับต้อง เห็นบอกว่าบูทมันแตกนะครับ นะครับ ถือว่าเยอะเลยครับ ถอดไม่ออกครับ ลักษณะนี้น่าจะเป็นนี่ครับ ถ้าต้องให้ดีนะครับต้องเปลี่ยนทั้งระบบเลยครับก็คือ เปลี่ยนแกนเป็นบูทแล้วก็เป็นซีนะครับ3ตัวถึงจะเอาอยู่ครับนะครับ มีเสียงดังด้วยครับ ครับอันนี้ไม่ต้องเสียบดูเลยนะครับเพราะว่ารู้แล้วครับว่า ซีมันบวมครับอาจจะแตกหรือช็อตลงกาวได้นะครับ นี่ครับเสียงดังด้วย เดี๋ยวเรามาลื้อกันเลยครับ อันดับต่อไปนะครับเราก็จะถอดนี่ออกนะครับ ที่ได้ยินเสียงแก๊กๆไม่ใช่เสียงอะไรครับผมแวกคัมตู้เย็นอยู่ครับแวกคัมเพื่อดูดอากาศความชื้นออกมาครับผมจะทำตู้เย็น เพื่อใส่น้ำยาตู้เย็นนะครับ อันดับต่อไปเราก็จะถอดตรงนี้ออกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามช่องเกษตรอีสานนะครับ ในเรื่องการซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมทุกคลิปทุกคลิปเลยครับที่ผมได้ลงไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ กดถูกใจและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเคาะเอาแกนล็อกออกนะครับ ตัวนี้ผมหักมาจากคอพัดลมครับซึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ผมก็หักมานิดนึงนะครับ มันจะพอดีกับรูเลยครับอันนี้ผมลองดูนะครับ มันพอดีก็เลยเอามาใช้งานนะครับ ส่วนมากผมจะดัดแปลงนะครับ แล้วก็ พยายามประหยัดต้นทุนนะครับ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ หาอะไรก็ได้ครับมาลอง แล้วก็เคาะออก ครับตัวนี้เราต้องเก็บไว้ดีๆนะครับ เพราะว่า มันสามารถที่จะหายได้ทุกเมื่อนะครับผม วันนี้ต้องซ่อมตรงนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นนะครับ จะมีเครื่องซักผ้าขวางอยู่ ก็ผมได้ไว้ค้ำตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็ ไว้ค้ำเสร็จนะครับ ก็จะตู้เย็นไปไว้นะครับ แล้วก็เติมน้ำยาเข้าไป เสร็จแล้วนะครับเพื่อนครับ ก็ถอดน็อตออกทั้ง4ตัวนะครับ เราจะมาดูแกนกันครับว่าแกนมันสึกหรอหรือเปล่านะครับ เราก็จะเปลี่ยนแกนด้วยนะครับ ถอดข้างหลังออกก่อนนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ แล้วก็ค่อยถอดตัวนี้ออก โอเคครับจะเห็นได้ชัดเจนว่ารอยสึกหรอเยอะเลยครับ ตรงนี้ก็สึกหรอแล้วครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแกนตัวใหม่ ตรงนี้เราก็ต้องหาอะไรมัดไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันขาดนะครับ นี่ก็เกือบขาดแล้วครับเมื่อกี้ผมลืมดึง มันอ้าตามมือมาหรือขาดแล้วก็ไม่รู้นี่ครับ ถ้าเราปล่อยนะครับ อาจจะขาดได้อย่างง่ายดายครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูกันชัดๆนี่ครับนี่ครับมันอ้าออกอย่างนี้ นี่ขดลวดนะครับนี่ อันนี้เราต้อง จับไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรมารัดครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ถุงละ25 บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นตัวรัดอย่างนี้นะครับ ซื้อที่ร้านอมรก็ได้นะครับ หรือว่าที่บ้านหม้อก็ได้ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอะไรพัดลมนะครับ ก็สั่งที่ผมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีนะครับ แกนแล้วก็บูทนะครับ ยกเว้นขดลวดนะครับ เพราะว่าขดลวด มันต้องมีตัวเก่าไปเปลี่ยนนะครับ ถึงจะได้ราคาที่ถูก ถ้าไม่มีตัวเก่าไปเปลี่ยนมันจะแพงนะครับ ก็หาซื้อแถวบ้านน่าจะดีกว่านะครับ ก็รัดสัก2อันนะครับผม อันนี้เรากันไม่ให้มันขาดนะครับ เวลาเราทำงานนะครับ มันจะขาด ผมไม่ได้เปิดไฟนะครับ เพราะว่า ผมมานั่งทำอีกตรงนึงนะครับ มันไม่มีไฟตรงนี้ ยิ่งซ่อมยิ่งงานเยอะนะครับเพื่อนครับบอกเลยครับบอกว่าถ้าเกิดเรามีอะไรเยอะเราหาอะไรได้ง่ายนะครับ เราก็จะได้ตังค์ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ กับสำหรับพัดลมเครื่องนี้นะครับ ลุงแก เอามาซ่อมครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้คิดตังค์กับแกนะครับ อันนี้เป็นรอบที่2นะครับ สงสารแกนะครับ เพราะว่าลุงแกเลี้ยงหลาน1คนนะครับ แล้วก็ แฟนแกก็ ไม่สบายนะครับทำงานไม่ได้กินเบี้ยผู้สูงอายุและคนพิการนะครับ ฉะนั้น เมื่อสักครู่นะครับ เห็นลุงแกดูพัดลมข้างนอกที่ผมตั้งขายนะครับ ตัวละ300กว่าบาทนะเดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนได้ดูกันครับเป็นพัดลมที่ผมซ่อมเสร็จนะครับ ซื้อเข้ามา100นะครับ ก็มาทำเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกน ผมก็เลยมาตั้งขายนะครับ320นะครับ ลุงแกก็ไปก้มมองดูนะครับว่า น่าสนใจนะครับ แต่ คำพูดหนึ่งที่แกบอกมาก็คือแกไม่มีอัดนะครับ มันคือไม่มีตังค์นั่นเอง เพื่อนๆเห็นว่าผมควรจะทำไงกับ ลุงนะครับ จะเอาพัดลมนี้ให้ลุงเลยดีไหมนะครับ หรือว่ายังไงดี ครับ อันนี้ ให้เพื่อนจะตัดสินใจหน่อยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวลุงแกมาเอาพัดลมตัวนี้นะครับ เป็น พัดลมที่เก่า มันก็ถือว่าเก่าเยอะนะครับ เพราะว่าอะไรเลยก็เปลี่ยนกันอุตลุดเลยครับ ตัวนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมก็ไม่ถึงกับเดือดร้อนมากนะครับ แต่ให้พัดลมแกไปก็คงไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็ช่วยเหลือเพื่อนๆกันเนาะ เพื่อนมาด้วยกันนะครับ ซึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสูงนะครับ แล้วก็ เป็นดิจิตอลนะครับ ความแรงก็โอเค เพราะว่าผมซ่อมเรียบร้อยแล้ว เพื่อนเห็นว่ายังไงครับ ให้แกไปเลยดีไหมนะครับ เดี๋ยวเซอร์ไพรส์แกดีกว่านะครับ เดี๋ยวเวลาแกมาผมจะให้แกฟรีๆเลยครับ ไม่ต้องคิดตังค์ครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมตัวนี้ให้แกอีกด้วย แถมตัวนี้ไปอีก1ตัวแล้วกันนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนบูทนะครับ โดยการ ตอกนะครับลงไป เราก็จะใช้ไขควงปากแบนนะครับ เคาะลงไปเบาๆนะครับสองข้าง โอเคเบาๆเลยครับ ตัวนี้เราเก็บมาใช้ต่อได้นะครับ แต่บูทนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า มันน่าจะสึกหรอไปแล้วนะครับ ครับเพื่อนครับเป็นชุดใหม่ที่ผมซื้อมาครับ ราคา45 บาทนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ให้ลุงไปเลยดีกว่านะครับ สำหรับ ตัวนี้ก็จะมีบูทนี้มาด้วยนะครับ ก็แถมมา2ตัวนะครับอันนี้ครับ แต่ตัวเก่ามันใช้ได้อยู่นะครับ เราก็ใช้ตัวเก่าไปนะครับ แล้วก็ แกนก็เปลี่ยนให้แกใหม่เลยนะครับนี่ก็ใส่บูทเข้าไป ก็ปิดฝาให้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝากันครับว่ามันโอเคไหม รู้สึกว่าจะเละนะครับเอางี้แล้วกันนะครับก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยเนาะ ให้มันแน่ๆไปเลยครับนี่ครับตัวใหม่เลยครับ ก็เอียงเข้าไปฝั่งหนึ่งนะครับเอียงไปฝั่งหนึ่งก่อน แล้วก็กดไว้ฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ให้มันติดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ผมดูแล้วเหมือนจะเละนะครับ <laughs> จะรอดหรือเปล่านะครับดูก่อน โอเคถ้ารอดก็คือรอดนะครับไม่รอดเราก็ เก็บไว้เป็นอะไรนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เคาะลงไป ไขควงปากแบนนะครับก็ลองเคาะไล่ดูนะครับ ดูมันแปลกๆนะครับเหมือนไม่น่าอยู่นะครับ ครับผมปรากฏว่าผมใส่ตัวใหม่เข้าไปมันไม่เข้านะครับพอตัวเดิมใส่เข้าไปดันเข้าเฉยนะครับ พอเราเคาะเสร็จนะครับเราดันดันดูนะครับนี่ครับมันแข็งนะครับก็แสดงว่าใช้ได้ดูข้างหลังมันก็ตรงนะครับ โอเคก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะใส่ตัวนี้เข้าไป ตรงนี้จะเป็นรูล็อกมันอยู่นะครับสองรูอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เข้าไปเลย อันนี้มืดๆอยู่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไฟนะครับไฟไม่ได้เสียบนะครับ <coughs> เดี๋ยวไฟมาเสียบดีกว่า กลับเสร็จแล้วก็จะมาเปลี่ยนฝั่งนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เราตัดออกได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ใช้แล้วนะครับมัน ซีมแตกแล้วนะครับแล้วก็ ตัดได้เลยแต่ไม่เห็นที่ตัดนะครับโอเค เราจะมาเปลี่ยนฝั่งนี้ครับเราคว่ำลงนี้ครับแล้วก็เคาะออกเลย ค่อยๆเคาะนะครับ โอเคพอมันเด้งออกไปนะครับเราก็หงายขึ้น แล้วก็ระวังตรงนี้ขาดด้วยนะครับนี่ครับ สายมันตึงอยู่นะครับเราก็หา
แก๊งปลั๊กเรากันเอาเองนั่นแหละ
ลายนะครับ ครับ
ขั้นข้อมันผิดแม่
นี่เราก็ ทุบนะครับ โอเคแล้วก็บูตตัวใหม่ใส่กระป๋องเข้าไปนะครับ ตัวนี้เราน่าจะใส่ตัวเดิมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคเราวางไว้ที่เดิมนะครับเราก็ใช้ไขควงความเป็นเดิมเคาะเข้าไป ต้องให้มันแน่นนะครับถ้าไม่แน่นก็ใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับอันนี้หลวมนะครับนี่ อันนี้แสดงว่าหลวมใช้ไม่ได้นะครับแบบนี้ ออกมาก่อนครับ นี่ครับหลวม เราก็จะมาดูว่าทำไมอ๋อนี่ไงมันยุบครับมันยุบฝั่งหนึ่งครับนี่ ยุบฝั่งนี้นะครับ ก็ลอง เคาะดูอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป เพราะฝั่งมันยุบครับลงไป โอเค เราลองใส่ไปอีกรอบหนึ่งครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ดูเป็นแล้วนะครับถ้าทำเป็นแล้วเพื่อนๆที่ ดูช่องเกษตรอีสานโดยตลอดนะครับก็เลยไปเลยก็ได้นะครับก็เพื่อนๆคนที่เข้ามาดูใหม่ๆก็ ดูไปเรื่อยๆครับ จะได้ทำเป็นนะครับ ข้อควรระวังก็คือระวังสายขาดอย่างเดียวนะครับก็ อย่าให้ไปโดนทองเหลืองนะครับ ครับเวลา นี่ครับเรางัดอย่างนี้ครับมันจะ ครับ เราเคาะแย่งมันลงไปหน่อยนะครับ โอเคครับผม ครับ แล้วก็ลองงัดดูครับโอเคแน่นแล้วครับนี่ครับงัดไม่ไปแล้ว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเราก็อันนี้ใส่เข้าไปไว้ก่อนนะครับป้องกันการเสียหายของขดลวดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเสร็จ2อย่างแล้วนะครับอย่างสุดท้ายนะครับเราก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็เอามือ2อันดึงออกมาเลยครับ2ไม้โอ้นี่ครับมันร้อนครับจนเปื่อยแล้วครับเพื่อนครับนี่ ตรงนี้ต้องหาบูทใหม่นะครับมาใส่ตัวเดิมไม่ไหนไม่ไหวแล้วครับเอาข้อออกเลย โอเคนะครับเราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปเลยครับ เอานี่ฝั่งรูเองครับเอาฝั่งตูดมันเข้าก่อนนะครับเพราะว่าฝั่งตูดมันเข้าได้ มันเร็วกว่านะครับ นี่ครับ โอเคเราก็ลองมาวัดดูครับประมาณนี้เลยโอเคได้จะได้แล้วครับ เราไปหาบูทมาใหม่ครับ ครับเพื่อนครับนี่ก็ผมซื้อมาเป็นห่อนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปเลยครับนี่ แค่นี้เองครับสองข้างครับ ดันเข้าไป รู้สึกว่าตัวนี้มันจะ สั้นๆนะครับเราก็ไปนิดนึง โอเคน่าจะได้แล้ว อย่าลืมใส่ตัวนี้ด้วยนะครับจริงๆเรามีขายนะครับตัวนี้ถุงละ10 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับอ้าวแตก มันกรอบนะครับมันกรอบ เดี๋ยวผมจะไม่ให้เอามาให้เพื่อนได้ดูกันครับว่ามันเป็นแบบไหน อันนี้แตกหมดแล้วครับต้องใส่ตัวใหม่ครับครับเพื่อนๆครับมันจะเป็นถุงแบบนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนี่เป็นของ18นิ้วแต่ไม่เป็นไรครับใส่กันได้ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมันจักรมาหยอดครับ น้ำมันจักรหยอดก่อนนะครับก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปนะครับ เราจะหยอดสองข้างเลยนะครับเพื่อนอย่าลืมนะครับมันจะได้ลื่นนะครับเวลาใส่เข้าไป นี่ก็ใส่เข้าไปเลย กดลงไปครับ ติดเหนียงจะคับๆยังไงไม่รู้ ติดเอียง อ๋อบูทอันนี้มันใส่ไม่ตรงครับ เราต้องระวังครับเวลาใส่อย่าให้มันเบียดกัน ครับเวลานั้นเราต้องชักดูด้วยครับ อันนี้ถือว่าเยอะนะครับนี่ เยอะเลยครับแบบนี้ไม่ได้ครับ ถอดออกมาก่อนครับ อยู่ที่ว่าบูทมันเลยมาทางไหนครับ อ๋อเราต้องหนุนฝั่งนี้ครับเพราะบูทมันเสมอกับตรงนี้แล้ว ไอตัวลูกตุ้มครับ ถ้าหนุนฝั่งนี้เราก็ต้องหาอะไรมาหนุนนะครับ ผมว่าไอตัวนี้น่าจะใช้ได้อยู่นะ แต่ต้องตัดนะครับด้วยเลื่อยนะครับ เทคนิคการตัดอันนี้นะครับเราก็สวมเข้าไปในนี้ก่อนแล้วใบเลื่อยเก่าๆแก่ๆก็ได้ครับ หรือของที่เราใกล้จะทิ้งแล้วครับเอามา ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เหมือนจะแตกๆนะอันนี้ เท่ากันหรือเปล่า แล้วก็ดึงนี่ออกก่อนเอานี่ใส่ไปก่อน แค่ระยะชักนิดเดียวเองครับเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนี่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้มันนิดเดียวเกินนะครับเราเคาะลงมาอีก ประมาณนี้ครับ ลองใส่ดูครับถ้ามันฟิตเกินเราต้องเอา ถ้าฟิตเกินเราต้องตัดออกอีกนะครับเพราะงั้นจะไม่ได้ นะครับแล้วก็ลองชักดู โอเคแน่นเป๊ะนะครับเรียบร้อยนะครับทีนี้ใส่เลยใส่น็อตเลยครับผม ให้มันเข้าไปดีๆก่อนโอเคใส่น็อตได้ครับ ครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามด้านล่างหรือกดแชร์ผมด้วยก็ดีนะครับ ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ช่องเกษตรอีสานนะครับช่างตัดผมในเรื่องการซ่อมพัดลมแบบง่ายๆสไตล์ช่างตัดผมนะครับ วิธีการนะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับ ทุกครั้งที่เราซ่อมพัดลมต้องถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับ อันนี้ผมสาธิตเพื่อได้ดูกันนะครับ เวลาเราซ่อมเราต้องใส่รองเท้าด้วยนะครับ หาของรองที่พื้นด้วยนะครับ ปกติผมจะมีไม้รองนะครับ แต่วันนี้นะครับมีตู้เย็นกับเครื่องซักผ้ามาขวางไว้นะครับ ก็เลยต้องซ่อม เครื่องซักผ้ากับตู้เย็นก่อนนะครับถึงจะเข้าล็อกได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้คุณลุงนะครับเอามาให้ซ่อมลุงไม่มีพัดลมพัด ในคืนนี้นะครับ ก็เลยต้องรีบซ่อมงานด่วนนะครับ อย่างที่บอกครับผมก็เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ลุงด้วยการให้พัดลมลุงไป1ตัวเลยดีกว่านะครับสำหรับผมซ่อมไว้ขายครับ แต่ว่า ลุงแกเป็นผู้สูงอายุเนาะกินเงินเดือนผู้สูงอายุกับเงินคนพิการนะครับ เลี้ยงหลานกับ คุณป้าที่ ร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับจึง ผมก็คิดว่าจะเซอร์ไพรส์ให้ลุงไปเลยดีกว่านะครับสำหรับพัดลมฮาตาริดิจิตอลนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากครับ แต่ว่าการให้นะครับ แม้แต่นิดหน่อยนะครับ ก็คือความสุข ที่เราได้ทำนะครับ เสร็จแล้วถ้ามันแน่นอย่างนี้นะครับ เราเคาะ นี่ครับลื่นแล้วครับ โอเคปื๊ดปื๊ด เราก็ใส่สลักไปนะครับ ก่อนจะ ใส่ที่ล็อกนะครับ เราใส่สลักไปก่อน ครับ เคาะแรงนะครับ เดี๋ยวเบ้าหลุดนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ อาจจะจ้าบกว่าของเดิมเยอะเลยครับ นี่หมุนครับปื๊ดเลยครับ หมุนติ้วเลยครับผม ลุงน่าจะดีใจนะครับ แบบนี้ได้พัดลม คิดว่าแกน่าจะดีใจ ที่ได้พัดลมใหม่ แล้วก็จะได้ ไอ้เจ้าดิจิตอลไปใช้ด้วย ก็ไม่บอกแกนะครับ นี่ครับดิจิตอลตัวนี้ครับ เนี่ยนะครับอย่างสวยนะครับนี่ขาย350นะครับ อันนี้ผมจะให้ลุงไปเลยดีกว่านะครับ ของผมขี้เหลวนี่จริงนะ <laughs> พูดจริงๆนะครับ ยังใช้แต่ผมเป็นช่างนะครับ ผมไม่กลัวแล้วครับพัดลมห้าง ถ้าขดลวดไม่ไหม้นะครับ ผมก็ซ่อมได้หมดแล้วครับ ไม่มีรอดสายตาไปได้ครับ เพื่อนๆหลายคนดีใจนะครับ ที่ทำตามแล้วก็ซ่อมเป็น นะครับแล้วก็สามารถซ่อมเองได้นะครับ โดยไม่ต้องไปหาช่างนะครับ ก็เพื่อนช่างอย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าอันนี้ช่วยเหลือนะครับ ซึ่งกันและกันในเรื่องของการซ่อมพัดลม คนที่ไม่มีสตางค์หรือไม่มีเวลาไปซ่อมกับช่างนะครับ ก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับ แต่เทคนิคอยู่ที่ว่า เราต้อง ดู YouTube นิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งไปทำเองโดยที่ไม่มีความรู้สักนิดนึงนะครับ ก็กดติดตามช่องของผมแล้วกันนะครับ ผมจะมีหม้อหุงข้าวนะครับ เตารีดแล้วก็เครื่องปั่น พัดลมนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากซ่อมเครื่องซักผ้าหรือตู้เย็นเป็นก็ ลุยไปกับผมเลยครับ กดติดตามล่างแล้วก็ลุยไปด้วยกันเลย เดี๋ยวผมก็จะใส่ตะแกรงนะครับ เดี๋ยวออกมาดีไป เดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อนครับใจเย็นนะครับ แมวผมมาแล้วครับต้องให้อาหารแมวก่อน นี่เป็น C 1.5 นะครับผมซื้อจากร้านอมรนะครับนี่ ตัวละ25 บาทนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเลี้ยงแมวก่อนครับ ครับเพื่อนครับก็เสร็จแล้วก็ต่อเลยนะครับต่อสายเลย แล้วก็ใช้ท่อบดนะครับมาเป็นตัวช่วยในการ ต่อสายนะครับ นี่อุปกรณ์เราก็เริ่มร่อยหรอแล้วครับผม ตัดท่อบดมาสัก2 อันนะครับแบบนี้ สักข้อมือหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ตัวนี้เป็นสายนะครับ 1.5 ไมโครแบบนี้เป็นสายเราก็สวมเข้าไปก่อนเลยไม่ต้องใช้ หัวแหลงก็ได้นะครับ ใช้หัวสมองเรานะครับใช้ พันเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ลูดไปครับผม สองข้างเลยครับ ว่าซ้ายขาดในครับผมนี่ ครับต้องเปลี่ยนปลั๊กกันนี่อีกครับสำหรับพัดลมตัวนี้เนาะครับเพื่อนๆครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนแล้วก็เปลี่ยนซี ซิกก็โอเคนะครับแล้วก็เปลี่ยนปลั๊กนะครับ อันนี้เราจะลองมา test กันดูนะครับเราก็เสียบปลั๊กกันเลย เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ เสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กเสร็จนะครับเราก็จะมากดเบอร์ 1ก่อนนะครับเบอร์ 1ครับหมุนแล้วครับผมนี่ซีใหม่นะครับตัวนี้ซีใหม่ ครับเบอร์ 2ครับ เบอร์ 2ก็โอเคสายได้ปกติครับผม เบอร์ 3โอ้โหเบอร์ 3แรงเลยครับ ถือว่าได้ของใหม่เลยครับคุณลุงได้ของใหม่เลยครับใหม่ทุกเกือบทุกอย่างครับผม ก็อาการนะครับก็คือบูทมันไหม้นะครับบูทไหม้ของตัวแล้วก็ละลายแล้วก็ระยะชักห่าง เกิดซีแตกนะครับเพราะว่าบูทมันสึกหรอนะครับแกนกับบูท ขัดกันจนสึกหรอนะครับ ทีนี้ ผม คิดอย่างนี้นะครับผมจะซ่อมให้แกฟรีนะครับแล้วก็จะแถมให้เจ้าตัวนู้นให้ด้วยอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวแกมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแกจะดีใจแค่ไหนนะครับเอาไป2ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ผมไม่เอาตังค์นะแต่นี้ผมให้ลุงไป
ครับ
ใช้เลย
ขอบคุณครับ
แล้วไอ้ตัวเนี้ย
ตัวนี้อ่ะ
ผม ให้ลุงไปใช้เลยอีก1ตัว อันนี้ผมให้เลย
ขอบคุณครับ
ตัวนี้เป็นดิจิตอลนะลุง
ครับ
กดเป็นหรือเปล่า
ก็กดอย่างนี้นะ
เดี๋ยวผมจะบอก เพราะว่ามันจะมีปุ่มอยู่ 2-3 ปุ่ม มันจะมีปิดและเปิด เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน ลุงสำรองนะเอาไว้สำรองเวลา ตัวนั้นมันเสียก็เอาตัวนี้ไปสำรองเอา
ครับ
ลุงเปิดดู ตัวนู่นตัวริมเปิด ตัวนี้เปิด อันนี้เบอร์หนึ่งถ้ากดอีกทีจะเป็นเบอร์สองเบอร์สามกดอีกทีนึง นั่นเบอร์สอง อันนี้เบอร์หนึ่ง มันจะเลื่อนจาก1 2 3เงี้ยถ้ากดอีกทีจะเป็นเบอร์สองเงี้ย ไอ้ตัวนี้ตัวปิด
ตัวนี้ปิด
ปิดกดทีนึงก็หยุดถ้าจะเปิดก็ตัวนี้
ครับ
กดตัวนี้เปิด
ถ้าสองตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลาไม่ต้องไปทำอะไรมัน
ครับ
เป็นตัวตั้งเวลาเฉย
ขอบคุณครับ
อันนี้ผมให้ลุงไปใช้ไป เพราะว่าผมไม่ขายละ มันอยู่นานแล้ว
ไม่ขาย
ไม่ขายแล้วมันอยู่นานแล้ว <laughs> เอาแล้วให้หลานช่วยยกไป
ครับขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ยกตัวเล็กไปฮะ
เนี่ย
พ่อยกตัวใหญ่นะ
อืม
ยกตัวเล็กไป
ขอบคุณมากมาก
<laughs> ครับลุงครับ มาแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆทางด้าน YouTube ทุกท่านครับวันนี้ ผมก็ได้ทำความดีไปหนึ่งอย่างนะครับก็คือ เล่าความนะครับลุงนี้ อยู่กับ ป้าแล้วก็หลานหนึ่งคน ซึ่งอาการหลานนะครับ สมองไม่ค่อยดีนะครับ คุณป้าก็ล้มเดินไม่ค่อยไหว อาศัยเงินเดือนผู้สูงอายุและคนพิการ ได้ใช้ไปเป็นเดือนๆไป ไม่มีตังค์ซ่อมพัดลม ไม่มีพัดลมใช้ ผมก็เลยซ่อมให้ฟรีแล้วก็แถมให้เจ้าตัว ที่จะขายนะครับ ให้แกไปอีกหนึ่งตัว เพื่อให้แกไปเป็นตัวสำรองนะครับใน เผื่อตัวที่ผมซ่อมให้มันเสียนะครับก็น่าจะอยู่ได้อีกสัก 2-3 ปี ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านที่มีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ท่าน ลองมองมาหันมาดูคนที่ด้อยกว่าแล้วก็ ใช้ชีวิต ที่ยากลำบากกว่า แบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้มีความสุข รู้ไหมว่าเงินเยอะมากมายที่ท่านหาไว้ ท่านตายแล้วท่านไม่สามารถที่จะนำมันไปได้ สิ่งเดียวที่ท่านนำไปได้คือความดี แม้จะเป็นหยิบเล็กๆเศษเงินของท่าน ทำให้พวกเขาเหล่านี้มีความสุขได้ มีการใช้ชีวิตที่ดีได้ อย่าลืมพวกเขานะครับ เพื่อนๆที่สนใจอยากจะกดติดตามช่างตัดผม ช่างตัดผมช่องเกษตรอีสาน ในเรื่องการช่วยเหลือและการซ่อมพัดลม เพื่อเป็นอาชีพเสริมและเป็นรายได้เสริมและ ซ่อมเพื่อใช้ในบ้านของเราเอง กดติดตามด้านล่างนะครับ กดรูปกระดิ่งไว้ด้วย คลิปหน้ามีอะไรดีช่างตัดผมจะได้นำมาฝากเพื่อนอีก